สวัสดีครับพบกับร้าน PA Sound Center วันนี้อยู่กับผมปอน PA นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตู้ล้อลากเป็นตู้ Active มีแบตในตัวนะครับ มีตู้ NPE MK 15 แบตนะครับ แล้วก็ NPE MK 12 แบตนะครับ มี 2 รุ่นขนาดตัวนี้ 15 แบตขนาด 15 นิ้ว ตัวนี้ 12 แบตขนาด 12 นิ้วนะครับ ท่านใดที่ต้องการลำโพงไว้สำหรับร้องคาราโอเกะหรืองานพูดงานภาคสนามเนี่ยครับผมแนะนำเป็น NPE 2 รุ่นนี้เลยครับ เพราะว่าเสียงดีแล้วก็ทนด้วยครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์นะครับว่า NPE 2 รุ่นนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ 2 รุ่นนี้จะให้เหมือนกันเลยนะครับดับแรกเป็นไมค์ลอยนะครับ เป็นไมค์ลอย 2 ตัวครับ มีบ่งบอกสีชัดเจน แถมกันกลิ้งให้ด้วยครับ กันกลิ้งไมค์เป็นแบบยางอย่างดีครับ รีโมทก็ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ให้มามีที่ใส่เก็บไมค์ด้วยครับแล้วติดกับตัวข้างๆของตัวลำโพงนะครับ เก็บไมค์ได้สะดวกมากครับ ก็มีน็อตแถมให้น็อตติดตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็สายใส่ชาร์จนะครับ ต่อไปมาดูปุ่มแต่ละปุ่มครับของ NPE 15 แบบนี้นะครับ ว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไงใช้งานยังไงครับ เข้ามาดูเลยนะครับ ผมขอแนะนำเป็น ปุ่มแรกก่อนนะครับ ปุ่มนี้คือเป็นปุ่ม Master Volume นะครับ Master Volume ตัวนี้เป็น ปุ่ม Echo ของไมค์ลอยนะครับ Echo ของไมค์ลอยเป็นสีแดงนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น Volume ของ Bluetooth นะครับ หรือว่า Volume ของ MP3 USB SD card นะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่มสีเทานี่ครับ คือปุ่ม Voice Priority นะครับ Voice Priority คือ เป็นปุ่มไว้ตัด เสียงเพลงครับ เวลาเราพูด นะครับ สมมุติเราเปิดเพลงอยู่นะครับ เราเปิดเพลงอยู่ แล้วเราจะพูด ไม่ต้องมาหมุน volume เพลงให้เสียเวลานะครับ เราพูดแล้วก็เพลงจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ พอเราพูดจบเสร็จ เพลงก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัติเลยนะครับนี่อันนี้จะเป็นข้อดีของ Priority นะครับ ต่อไปเป็น Line MP3 นะครับ ถ้ากดออกจะเป็น Line นะครับ Line ก็จะเป็น Line in พวกนี้ครับ นี่กด Line เป็น Line in ถ้ากดเข้าจะเป็น Line MP3 พวก ฟังก์ชัน Bluetooth USB ต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Line out นะครับ Line out Line out คือ การที่เอาออกไปกับข้างนอกนะครับ ไปต่อ ข้างนอก แล้วก็มี Line in in คือ line เข้าคือเหมือนเอาสายเปิดเพลงเป็น RCA 2 เส้น in เข้ามาเพื่อเปิดเพลงนะครับ แล้วก็ สอง knob ข้างล่างนี้คือ ปุ่ม volume ของไมค์ลอยนะครับนี่ไมค์ลอย ไมค์ A ไมค์ B แล้วก็ปุ่มตัวนี้คือ เวลากดหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการ on ไมค์ลอยนะครับ เปิดเป็นวิธีการเปิดไมค์ลอย ครับ กดอีกครั้งนึงก็เป็น off นะครับ ปิดไมค์ลอยนะครับนี่มีเสาสัญญาณให้ยาว รับสัญญาณไกลแน่นอนครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็น volume ของ ช่อง XLR ตัวนี้นะครับนี่ ไมค์หนึ่งเป็นช่อง XLR นี้ไมค์สองก็จะเป็นช่อง TS นะครับ เป็น jack phone ต่อไปเป็นกราฟิก EQ ครับ กราฟิก EQ ก็มี 5 ก้านเลยนะครับ ถือว่า ละเอียดนะครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน บลูทูธนะครับนี่ฟังก์ชันบลูทูธเปลี่ยนเพลง เปิดเพลงนะฮะ เปิดบลูทูธก็กดโหมดนะครับ ก็จะขึ้นบลูทูธ อันนี้ก็เป็น USB นะครับ เสียบ USB ได้ SD card ได้นะครับ นี่ก็เป็น ปุ่มคร่าวๆของ MK15 BAT 10 MK12 BAT ก็มีเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับสองอันนี้ต่างแค่ ดอกลำโพง ต่อไปผมจะมาทดสอบเสียง ผมจะเปิดเพลงในโทรศัพท์เชื่อมต่อกับบลูทูธของ MK15 BAT นะครับ แล้วก็ผมจะ ลองไมค์ว่าเสียงจะเป็นยังไง แล้วก็ ใช้โหมด Voice Priority นะครับ ว่ามันตัดเสียงได้จริงไหมครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ ต่อไปมาฟังเสียงของไมค์ดูนะครับว่าเสียงเป็นไงครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็คทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็คเช็ค ต่อไปเดี๋ยวผมมาเปิด Echo นะครับว่าเสียงจะพอไหมครับ เช็คทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 ครับ ร้องคาราโอเกะเพราะแน่นอนครับ ครับ ต่อไปมาทดสอบโหมด Voice Priority นะครับ ว่ามันตัดเสียงได้จริงหรือไม่นะครับ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 เช็คทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ นี่คือเพลงก็จะดับไปแล้วก็เบาลงนะครับแล้วพอผมหยุดพูดก็มันก็ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ
จันทร์ยังส่องกระจาย
2 รุ่นนี้ ข้อแตกต่างฟังก์ชันต่างๆของ 2 รุ่นนี้จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ที่ขนาดดอกลำโพงที่คนละไซส์นะครับ ตัวนี้เป็นดอก 15 ตัวนี้เป็นดอก 12 นะครับ วงจรต่างๆเหมือนกันเลยครับ 12 จะเสียงเบากว่า วัตต์น้อยกว่าครับ 12 จะอยู่ที่ 300 วัตต์ max นะครับ ตัวนี้ 15 นี้เป็น 500 วัตต์ max นะครับ 2 รุ่นนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกว่าอยากใช้ความดังประมาณไหนครับ ความดังไม่เยอะก็ 12 ก็ไหวครับ ถ้าความดังเยอะๆครับ จุคนเยอะๆ ใช้ความดังดอก 15 ครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube ร้านเราด้วยนะครับ พิมพ์แค่ PA Sound Center ก็จะเจอช่องร้านเราก็ไปกดไลค์ได้ครับ อยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าของร้านเรา add ไลน์มาคุยได้นะครับ เบอร์โทรโทรเข้ามาได้เลยครับ หรือดูสินค้าผ่านเพจเราได้นะครับ เครื่องเสียงมีคุณภาพต้อง PA Sound Center ครบเครื่องเรื่องเครื่องเสียงนะครับ